ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้ามื้อวันที่ 14 นะครับ 14 กันยานะครับ ก็เมื่อวานนี้เกือบใจขาดครับ บ่ได้เล่นเฟซ <laughs> บ่ได้ทักทายนะครับแฟนเพลงนะครับ ปกติก็ทักทายเล่นนำกันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ว่างครับ มื้อนี้ตื่นสวยครับพี่น้องนะครับ ก็อยากจะมาไลฟ์ขอบคุณนะผู้ที่ใจดีนะครับ เพิ่นฝากของมาให้กินนะครับ ฝากมาแต่ทางไกลครับพี่น้อง มาแต่ปู๊น มาแต่ทางภาคเหนือครับ เชียงใหม่เชียงรายพู้นละนะครับ ขอบคุณคุณน้ำนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณคุณน้ำนะ คุณน้ำน้ำนะครับ ที่เป็นเพื่อนในเฟซนะครับ แล้วก็เพิ่นมีน้ำใจครับ ก็ฝากอันนี้มาให้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเนาะครับเนาะ นะครับ ฝากเกาลัดคั่วสดใหม่ทุกวันนะครับ โอ้ กินเบิดง่ายบ่คุณนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ มีน้ำพริก ผมบ่ฮู้ว่าชื่อว่าจั่งใดครับ น้ำพริกตาแดง อันผมเคยเห็นเพิ่นขายกันนะครับ น่าจะเป็นน้ำพริกตาแดงนะครับ แล้วก็หนังไก่นะครับ หนังไก่กรอบๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีแคบหมูนะครับ เพิ่นว่าเอามาทอดกินเองเด้อ เพิ่นว่า <laughs> นะครับ บ่ทอดให้ว่าซั่น ก็ขอบคุณมากๆนะครับ นั่งอยู่หลังบ้านครับ รถก็สิส่วนซานส่วนซานแหน่ครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ติดทางครับ <coughs> นะ อยู่ติดทาง ก็กินข้าวครับ ผมกินข้าว ตื่นเช้ามาน้ำบ่อาบครับ ล้างหน้าแปรงฟัน หาแนวกินก่อนครับ เพราะว่ามันสวยครับ มื้อวานนี้ไปทำบุญทางสกลนคร ไปทางเต่างอยนะ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดปราสาทผึ้งนะครับ ปราสาทผึ้งที่จังหวัดสกลนคร ที่เพิ่นจะจัดออกพรรษานี่ครับ สวยงามมากๆ เดี๋ยวผมจะลองโพสต์ลงให้แฟนๆ แฟนคลับนะครับ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน พี่น้องหมู่พวกทางเฟซบุ๊กนะครับ ก็มื้อนี้ตั้งใจก็คือว่าอยากจะมาไลฟ์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ้าของนะครับ อาหารการกินเด้อพี่น้องเด้อ สำคัญนะครับ ก็บ่ค่อยมีเวลาครับ บางเทื่อไปงานมาก็ตื่นเช้ามาก็จักสิกินหยังครับ บางเทื่อ <coughs> บ่ได้ซื้อมาไว้นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้ำพริกนะครับ น้ำพริกน่าจะเป็นน้ำพริกตาแดงนะครับ อันเพิ่นว่าให้กินแบบนี้ครับ ผมก็สิลองกินเบิ่งเด้อครับเด้อ บีซะก่อนครับ ภาษาบีภาษาอีสานก็ ภาษาไทยก็หักครึ่ง แบ่งครึ่งเนาะ โอ้ย ตกไทยซะเนาะ แบ่งครึ่งนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าบิ <laughs> ครับ เพิ่นว่าให้กินจั่งซี้ คุยครับพี่น้อง คุย แซ่บอีหลี แม่นเว้าเอาเด้อครับเด้อ แซ่บอีหลี น้ำพริกนี่มันแดงอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่เผ็ดครับ ก็ถ้าสำหรับคนมักเผ็ดก็สิ คือสิอันนี้เด้อครับเด้อ ต้องเพิ่ม แต่ว่าผมนี่บ่เผ็ดครับ อันนี้กินดิบบ่เป็นครับ หนังหมู เพิ่นว่าให้ไปทอดครับ ผมจะไปทอดกินกับตำบักหุ่ง บ่ายพู้นล่ะเด้อสิได้กินบัดนี้ กินกับข้าวครับ นี่ครับ ข้าวเจ้าครับ ผมบ่ใช้ช้อนครับ เพราะว่ามันได้จับแล้วเด้ แบบนี้เลยครับ ง่ายดีครับ ขอบคุณพี่น้องทางเหนือครับ ขอบคุณคุณน้ำน้ำนะครับ ขอบคุณคุณจันฟอง หลวงเอ้ย ผมอ่านผิดขออภัยนะครับเด้อ เป็นไม้โทหรือไม้หยังเนี่ย หลวงเอ๋ย หลวงเอ้ย ขอบคุณหลายๆครับ นะครับ ที่เอาแนวอยากแนวกินมาฝากมาต้อนนะครับเนาะ เกาลัด 2 ถุง 3 ถุงนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ ก็บ่มีหยังตอบแทนเพิ่นนะครับ นอกจากเพิ่นมักเสียงเพลงเสียงลำ คนทางเหนือก็ฟังลำเป็นเนาะ ตอบแทนด้วยเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะไลฟ์สดนะครับ แล้วก็จะมอบเพลงให้เพิ่นเอานะครับ ก็อยู่ไกลกันเนาะครับเนาะ มีโอกาสก็จะไปเที่ยวนะครับ อยากไปเที่ยวทางเหนือครับ อยากไปเที่ยวเหนือครับ ตื่นเช้ามาขออภัยนะครับเด้อ จับเสื้อตัวใดได้ก็ใส่มาโลด แต่ก่อนนี่ใส่ได้ครับ อันเบอร์ L เดี๋ยวนี้ใส่ M กับเบอร์ S ก็ใส่ได้บางยี่ห้อครับ บางตัว ว่าน้ำหนักลดลงนะครับ เสื้อก็ยับๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <coughs> ไทบ้าน ไทบ้านครับ ไทบ้านนะ มื้อนี้ถ้าฝนตกว่าสิปลูกต้นไม้เพิ่มนะ ว่าจะลงปลูกต้นไม้สักหน่อย ปลูกหน่อยหนึ่งครับ ถ้ามีเวลาว่างจักมื้อละ 10 ต้นนะครับ มื้อละ 10 ต้น 20 ต้น เอาแต่ว่ามี เมื่อยบัดใดเซาบัดนั้นครับ ดินว่างอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ปลูกถิ่มไว้นะ ก็ต้องขอบคุณจากใจนะครับ พี่น้องมุกดาหารยินดีต้อนรับนะครับเด้อ ถ้ามาทางนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็มุกดาหารก็มีที่เที่ยวเยอะแยะนะครับ ก็มีที่สวยๆนะ เป็นเมืองวัฒนธรรมอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่ ก็อยากแนะนำนะครับ ผมดี สุทธินันท์นะครับ ปีนี้สังกัดแฟนอีสานหมอลำทำนองขอนแก่น เปิดวงวันที่ 4 ตุลานะครับ 4 ตุลาคมนี้นะครับ ที่อำเภอน้ำพอง ฝากมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากซิงเกิลใหม่ครับ เต้ยลาวิวาห์น้อง ปลายเดือนนี้นะครับ ซิงเกิลนี้จะออกเผยแพร่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมทางช่อง YouTube อ้นแคนเขียว Entertainment นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ นะ ทาง Facebook ก็จะโพสต์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผลงานอันใดที่มันออกมาแล้วนะ สร้างความสุขให้กับพี่กับน้องก็ยินดีที่จะเฮ็ดครับ ยินดีที่จะสร้างนะ กับศิลปินอีกมากมายนะครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แมงวันก็กวนๆ พี่น้องเอ้ยนะ เพราะว่าเปิดอาหาร เปิดบักม่วงสุกก็มีครับ <laughs> นะครับ ก็มันกวนแน่ครับ นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย <coughs> โอ้ย หนีแน่เถาะ ใส่ละ <laughs> ครับ กวนสมาธินะครับเนาะ ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะครับ ขอบคุณครับ